เก่งก็ยังต้องพลาด ฉลาดก็ยังต้องพราง ระวังก็ยังต้องผิด ชีวิตไม่เคยแน่นอนไม่เหมือนความตายที่เราต้องเจอ ชีวิตหนึ่ง นั้นเกิด อีกชีวิต นั้นดับ สลับเป็นวัฏสารเป็นกงกรรมเป็นกงเกวียน หมุนเวียนนั่นคือความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่เราต้องตายนั่นคือความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่เราต้องตายนั่นคือความจริง คำว่าตายตายนี้คำว่าตายตายนี้ คำว่าตายตายนี้ คำว่าตายตายนี้ไม่มีใครได้หวนกลับมา ถือว่าดับชาตินี้ตายแล้วก็ไปเป็นผีโลกานี้ก็ล้วนสังขาร ไม่มีใครยืนนานอยู่ยงคงได้ สังขารเป็นสิ่งสมมุติ พุทธใจปรุงแต่งยามใกล้ตายราคาแพงเงินซื้อไม่ไหวแต่จิตใจนั้นเป็นของเรา มีพบก็ต้องมีพราก มีจากก็ต้องมีลาเป็นธรรมดาที่มันต้องเกิดกับคนประเสริฐ เกิดกับทุกคน ฝึกให้ใจหลุดพ้น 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 มันต้องวนหาเราแน่นอน ฝนไม่ได้ตกทุกวัน แสงแดดนั้นยังมีเมฆบัง ชีวิตไม่ได้สุขทุกวัน
สิ่งสำคัญใช้มันให้เป็น
เมื่อยาม
ทุกข์ยาก ถึงคราว
ลำเค็ญ อยู่ให้เป็น เย็นให้มันพอ นี่ละเนาะ ชีวิตคน นี่ละเนาะ ชีวิตคน ฝนไม่ได้ตกทุกวัน แสงแดดนั้นยังมีเมฆบัง ชีวิตไม่ได้สุขทุกวัน
สิ่งสำคัญใช้มันให้เป็น
ยาม
ทุกข์ยาก ถึงคราวลำเค็ญ
อยู่ให้เป็น เย็นให้มันพอ นี่ละเนาะ ชีวิตคน นี่ละเนาะ ชีวิต ร้องยากนิดนึง เป็นเพลงที่เขียนมาจากวัด ไปจังหันตอนเช้า ฟังพระอาจารย์เทศน์ก็หลายวัน เราก็จดหัวข้อไว้ วันนี้พระอาจารย์ท่านเทศน์เรื่องอะไร เรื่องความพลัดพราก ก็จดไปความพลัดพราก ท่านเทศน์เรื่องว่า รู้จักปลง ชีวิตมันไม่เหมือนที่เราคิด มันอาจมีขึ้นมีลง ก็ให้รู้จักปลง เวลาลำบากก็อยู่ให้เป็น เย็นให้มันพอ เป็นธรรมะดีๆ จากวัดป่ากิ่งทอง พระอาจารย์สดใสชื่นตา ก็จด ท่านเทศน์วันไหนเราก็จด จดหัวข้อไว้ พอคิดได้เราก็ค่อยๆ ลอก ลอกใส่ซองในวัดนี่แหละ ซองที่ญาติโยมมาทำบุญสีขาว แล้วก็เขียนหัวข้อไว้ แล้วก็เอามารวบรวมเป็นเพลงแล้วก็ใส่คอร์ด แต่ตัดไปเยอะครับ ตัดออกไปเยอะ เพราะว่ามันร้องเป็นเพลงไม่ได้ แต่คงเนื้อหาทุกอย่างที่พระอาจารย์เทศน์นั้นไว้ได้เกือบหมดทุกหัวข้อธรรมครับ สาธุธรรมกับพระอาจารย์ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์ให้ กดแชร์ให้ กดติดตามให้ เข้ามาดู เป็นกำลังใจให้อย่างทุกอย่าง ขอบคุณครับ